อยู่โต๊ะสนุก ไอ้สมชาย
<laughs> ต้องสนุก
นี่เอาเงินกองกลางไปอนวัต สมชายอนวัตโอลานไปเล่นสนุกกันนะ ไปเล่นสนุกโต๊ะสนุก
เพื่อดักจับนักเรียนอย่างเงี้ย
เล่นก่อนพอมันเห็นครูเล่นมันก็ไม่กล้าเล่น
มากเลยนะสมัยนู้นน่ะ
ตายอ่ะพี่แก้วเพดานอ่ะเพดาน
ถ้ามีลูกนะ ตอนนึกออกเลย
หอประชุมอ่ะ
เออ
เอาชุมเก่าอ่ะ
เนี่ย
อยู่บนเพดานย้อนตึงล่วงแล้ว
หนี หนีครูเหรอ
รุ่นเราอ่ะ
รุ่นผมเนี่ย
หนีครู
หนีกู เพราะข้างหลังอ่ะข้างหลังเวทีอ่ะมันเป็นไอ้เหล็กที่เขาตั้งไว้อ่ะ
ไม่รู้เข้ากันไปได้ยังไง
อืม
ก็ปีนขึ้นไปเล่นกันไง เพราะมันทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งได้
อ๋อ เออ
มาห้องฝ่ายปกครองตึกยาวได้
เออเออ
ยังคานกันไปคานกันมา
ฉันสอนอยู่ไงแล้วก็บอกเนี่ยมีเด็กเนี่ยคานแล้วก็ตกคาน
ล่วง
ครูยังไปดูเลย
แต่มันไม่ตกนะพี่เพราะจับกันได้ไง
เนี่ยครูยังไปดูยังบอกเอ้ยตายแล้วโซนกันจัง
แต่ทำไมเขาบอกทำไมครูสอนที่สอนอยู่สนามบอลเลยฮะ
มึงจำได้ไหมใคร
ไม่ก็วิ่งไปดูไง
ไอ้วอ
ไม่ไม่
ไม่สมัยนู้นนะครูสอนสนามบอลไงตอนเขาสร้างอาคาร
ห้องไม่มี
กิ๊กอ่ะ
ห้องไม่พอ
ก็ไม่มีห้องอะไม่พอ
เด็กก็เตะบอลกันไป
ใช้ที่เตะบอลแล้วก็ชอล์ก ก็เธอก็เปี้ยงกันอาจารย์นิดนิดอาจารย์ยังเอาเขียนกระดานได้เหรอบอกทำไมจะไม่ได้
สมัยก่อนเดินเรียนเยอะรุ่นเราเดินเรียนเยอะ
เดินเรียนใช่เดินเรียนเยอะ
อ่า
ถือเรียนกัน
สมัยรุ่นโน้นน่ะ
เดินเรียน
เนี่ย ทั้งบอลทั้งชอล์กบอกกลัวมาบอกทำไมจะไม่กลัวแล้วจะให้ทำไงอ่ะ บอลไงเดี๋ยวก็เข้ามาแล้ว กลางสนามนั่น พวกเขาก็หลายปีเหมือนกันนะที่เขาใช้ตรงนู้นนะ
พูดถึงมันเตะกันได้ทุกที่อะพี่
อืม
ใช่ใช่เขาสอน สอนสนามหญ้าสอนสนามไม้สารสอนตลอดที่คุณครูรุ่นพวกผมอ่ะ
เตะได้ทุกที่อะ
ที่สอนหนังสือ
ในห้องมันยังเตะกันเลย หน้าห้องมันหน้าลิฟต์มันยังเตะกันได้อ่ะ มันเตะกันได้จริงๆเตะได้หมด
ครูเคยโดนลูกบอลใส่ไหม
แต่ ว่าแต่ครูโชคดีนะ
ฮะ ไม่
ครูก็สอนมาหลายปีก็ไม่เคยเจอนะ
นะฮะ
ไม่รู้รอดได้ไง
<laughs>
บอกเนี่ยครูก็กลัวว่าพวกเธอจะมาสมัยนู้นเวลา โซนนี่ก็เอาเรื่องกันนะแต่ครูส่วนใหญ่ครูให้วิดพื้น ครู
อืม
ไม่ทำวิดพื้นไป วิดลืมไปเลย
<laughs> มีแบบหนักๆไหมเคสหนักๆที่ครูโอ้โหเธออะไรอย่างเงี้ยมีไหม
นะ ไม่มีเพราะสมัยนู้นนะครูสอนใจดีนี่ไงเขา
อืม
ใช่ครูใจดี
ยังจำครูได้เลยเนี่ย
ใช่ใจดี
ตกลงครูสอนเปล่าตอนแรกผมบอกไม่ได้สอน
ครูสอนรุ่นผมไม่สอนไม่แต่ไม่แต่ไม่เรียนใช่ก็สอน
ตอนแรกผมบอกไม่ใช่
จำไม่ได้
รุ่นผมบอกแล้วว่าสอนรุ่นผม
เออ เออแล้วเมื่อก่อนเป็นไง
แต่ไม่รู้ครูก็บอกว่าอาจจะไปเจอฝึกสอนมาดี
เมื่อก่อนคุณยังไงที่คุณพูดเนี่ย
อ๋อตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก
แต่ตอนเนี้ย
อ๋อนี่
<laughs> พูดดีๆเลย
สมบูรณ์ขึ้น
<laughs>
มีน้ำมีนวลตอนนี้
พูดดีๆเลยเว้ย
มีน้ำมีนวลดูดีขึ้น
เนี่ย น้ำหนักขึ้นน้ำหนักขึ้น
อ่า
ขึ้นตามอายุ
อาจารย์สมัยก่อนเขาเป็นคนรูปร่าง
เล็ก
อ่
เล็กๆ
ตัวเล็กเดียว
แห
า
เอง
มเธอจบมาใหม่ๆไม่ได้เลย
ครูดุไหมตอนสมัยเรียนครูดุไหม
ไม่ดูพี่
เนอะ
ครูตัวเล็กอะพี่เขาไม่กล้าดูหรอก ครูตัวเล็กไม่กล้าดูหรอก
คือพอ
ดู
ดุไม่ไหว
ดูกลัวนักเรียนแกล้งแน่
ใครมาเนี่ยใครเอ่ย ติดฟิล์มดำ
อ๋อ
คุริ
ขอเรียน
อ๋อคุริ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 
แสดงว่าเคยมากันนั่นแหละมาเส้นทางกันนั่นแหละ
คุริคุริ
ไม่ดีนะ เดี๋ยวก่อน พระอะไร
ศรีวลีครับ
พระศิวรี
ศิวลีครับ
สวยนะ
พระเทพโชคลาภ
พระแห่งโชคลาภครับอาจารย์
ทางโชคลาภครับ
การเดินทาง
ใช่ อ่ะเดินทางด้วยเหรอ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาเก็บ
วันนี้แตะทองอีกนะ
นั่นกำลังปิดครับ
โอ้โห
นี่ครูมีพระมาให้
เดี๋ยวผมอาจารย์ให้อาจารย์
เดี๋ยวให้เธอเลือกเอาสีไหน
อืม
ดาราเนี่ยดูสิแต่ก่อนนั้นอ้วนเดี๋ยวนี้ผอม จะดีหักผอมแล้วดี
โอ้สีผมชอบสีม่วงครับ
เอาเลย
สาธุครับ
สวัสดีปีใหม่นะจ๊ะ
สาธุครับ สีม่วงครับโอ้สวยงาม
ขอบคุณค่ะ ใส่ส้มมะขามเปียกแน่เลยอร่อย
<laughs>
เอามาแล้วมาแล้ว
มัสมั่นไก่ฮะ
เดี๋ยวบอกพอดีก็จะรีบไป เดี๋ยวบอกเพื่อนมาเอาพระไปเลย
อืม
ต้องไปรับเลย
เดี๋ยวรับของ
<laughs> สวัสดีครับคุณครู พระที่บ้านสวยไหมครับ พระที่บ้านสวยแล้วสวยแล้วนะเดี๋ยววันหลังไปใหม่ เดี๋ยวเราไปปิดที่เหลืออีกยังมีอีกหลายองค์ เราจะไปปิดทอง
เห็ดฟักทอง
ได้หมดเลยครับแต่พระแก้วก็ปิดแค่ตรงที่เป็นทองทอง
สวัสดี แล้วก็อันนี้นะคะ
อ๋อครูสิริ สวัสดีครับครับ
พี่แก้วสวัสดี
<laughs> สวัสดีครับครู
นี่หนูด้วยนะเห็นไหมปากกา
สวัสดีครับ
เสื้อสวยเสื้อสวยพอเลย
สวัสดีครับ
เพื่อ
แข็งแรง
มาแจกน้องๆ
ฮะแข็งแรง
ยังใช้ได้อยู่
น่า
เสื้ออย่างเงี้ยมาแจกน้องๆบ้าง เสื้อสวยคนเดียวเลย รุ่นไหนคะรุ่นไหนทำคะ สวยนะ
ไอ รุ่น
อย่าว่าพี่นะเดี๋ยวพี่
รุ่น104
ดูพระเส้นเดี๋ยวหมอนะ
ร้อยสี่ขี้โม้
ต้องมา
แหมว่าเขาเลย
เขาฉายาเขาร้อยสี่ขี้โม้
เชิญเลยค่ะผอ
พาเอาแล้วนะลูก
ขอดูข้างในด้วยนะมีของอยู่
ขอดูหน่อยนะจ๊ะ
โต๊ะใหญ่ครับโต๊ะใหญ่
อาจารย์
โต๊ะใหญ่เลยครับ
อ้าวรุ่นจิกา
อย่าเพิ่งถาม
ที่รุ่นจิกา
กายภาพไม่ถึง ถ้ากายภาพไม่หายต้องเดินลงมา ไม่ไหวค่ะเอาเขาเจ็บจะตายลูก
เดี๋ยวเอากระเป๋า
นะ
คุณครูสบายดีนะครับ
สบายดี
มีอะไรจะฝากถึงลูกศิษย์ไหมฮะ
ฝากถึงลูกศิษย์
โอ้ขอบคุณครับ
พ่นพ่นพ่นปากในคอเพราะว่า
ใครพามา
หมู่นี้อากาศจะไม่ค่อยดี
อืม
ลูกน้องอยู่ไหน
ครับผมขอบคุณครับ
วันที่พามา
เผื่อลูกศิษย์ดูมีอะไรจะฝากถึงลูกศิษย์ทั้งหลายไหมครับ ผมถ่ายวิดีโออยู่
ฝากบอกว่าเสื้อรุ่น104ทำอ่ะตัวเท่าไหร่ครูอยากซื้อ
อืม ได้ได้ได้ฝากไว้นะฝากไว้ได้ทอนสาธรรุ่น104ใครทำเสื้อส่งให้ครูด้วย
ส่งให้ครูด้วยครูอยากซื้อ
<laughs> อ่าครับ
เดี๋ยวจะบอกส่งให้ครูด้วยเดี๋ยวเรื่องอะไรอ่ะ
ได้ได้ได้ครับ
ให้สัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์
เออ เตะบอลไหมฮะ <laughs> เตะบอลไหมฮะ อาจารย์ครับสมัยเรียนคุณครูตีนักเรียนไปกี่จำได้ไหมว่ากี่ร้อยคน
เฮ้ยจำไม่ได้
<laughs> มีอะไรที่แบบทำนี้ต้องควรจะโดนตีที่สุดในชีวิตที่ครูเคยเจอแต่ว่าเด็กเด็กแสบมากเนี่ย
ไอ้ตึงไง
มันทำอะไรมันทำอะไร
ไอ้ตึง
มันทำอะไรครับ
มันไม่ค่อยเรียนหนังสือหนี
อืม เลยโดนเลย
ไอ้นพพรทำจำดับอ่ะ
อืม นี่กูจำแม่แล้วคนนี้ต้องโดน
คนนี้ มันเรียนม.1 2 ปีม.2 2 ปีม.2ม.3 2 ปีไม่จบ
อืมแล้วก็ไม่สนใจเรียนอีก ก็เลยต้องโดนซะ
มันพอเรียนม.3 ปีที่2เนี่ย มันไม่เอาไหนเลยมันไปเที่ยวมันไปเล่นไป ติดเข็มเป็นนักเรียนม.ปลายไปแล้ว
อันนี้ของที่ระลึกเท่านั้นไม่ใช่ของปีใหม่นะคะเดี๋ยวจะหาว่า ฉันจะเขกหัวแก ทำไมให้ยาฉัน พ่นคอ หมูนี่อากาศไม่ค่อยดี
ก็นี่มันเป็
แก้วเก็บเข้ามา
ครับ
นใน ภาวะนี่ผมถือมาเห็นไหมยาอมสมุนไพร
อืม
เดี๋ยวก็ไอเดี๋ยวก็มีน้ำมูกเดี๋ยวก็มีหายเดี๋ยวก็เป็น
นั่นแหละเนี่ยมีน้ำมูกก็ได้
อยู่อย่างนั้นแหละ
ช่วงนี้ฝุ่นเยอะเนี่ย
พี่ตุ้มบอกโทรหาผอไม่รับโทรศัพท์
มันไม่ได้ยิน
วันที่15นะ วันที่16จะไปเวียดนามวันที่15เนี่ยมัน ตอนสัก6 โมงเย็นเฮ้ยพรุ่งนี้กูจะไปได้เหรอเนี่ย
พี่จะมีได
ตัดสินใจ กินน้ำกินยานอนเลย
หน้าของหมอโดยเฉพาะ
ป้าแต๋วก็เป็นห่วง บอกไม่ต้องห่วงพรุ่งนี้เช้าถ้าอาการไม่ดีจะไม่ไป
อืม
ให้ตื่นขึ้นมามันก็ปกติ
ไปเลย
ปกติก็ไปเวียดนามนะอยู่16 17 กลับ18
ถ้าอยากจะไม่ปกติก็ไปเกาหลีใต้ค่ะตอนนี้
<laughs>
โอ้ยเขาเรียบร้อยแล้ว
ไม่รีบแล้ว
เฮ้ยเขาไอเขา
เขาปลดประธานาธิบดี
อ๋อไอ้นั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าไอ้นั่นเขายกเลิกแล้วยกเลิกไอ้อะไรยกเลิกกฎนั้น
ไปอยู่เวียดนาม3 วันเลยนะ ไม่มีอาหารอะไรจะอร่อยเลย
อืม
ไอ้
ธรรมชาติของมันก็ไม่อร่อยอยู่แล้ว
ยกเลิกไอ้การอะไรกฎไอ้อะไร
กฎอัยการ
กลับมา
คือใช่ยกเลิก
ไปนู่นน่ะกินแต่เขาดื่มเหล้าเขาดื่มไวน์เขาดื่มเบียร์เราขอน้ำอุ่น
เพราะ ว่าสสเขาคุมได้ ทหาร เข้าข้างหมดแล้ว
อืม ปลอดภัยสุด
เหลือแต่ตัวประธานาธิบดีอยู่ไม่ได้
กินน้ำอุ่นตลอด กลับ
<laughs> เขาจะเล่นงาน
มาถึงกรุงเทพก็ไม่มีปัญหา
เออ
จากวันนั้นมาก็ มันก็เป็นอยู่อย่างนั้นน่ะ
อืม
เมื่อคืน ก็ไอ จามน้ำมูก
ช่วงนี้ฝุ่นเยอะครับกรุงเทพฝุ่นเยอะมาก
เราเป็นอะไรวะเนี่ย กินน้ำกินยากินน้ำอุ่นนะแล้วก็นอน
ตื่นมาหาย
ตื่นมาก็ไม่เป็นไร เช้านี้ตื่นมาก็ปกติ ป้าแต๋วบอก เขาเจ็บคอ บอกไอ้ลูกก็บอก ก็ไป เอาที่ไหนมาล่ะเขาไม่ได้ไปไหนเขาอยู่บ้าน
อืม
เราตื่นเช้าขึ้นมาเรา เฉยๆวันนี้ตื่นมาก็เป็นอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไร
ตรงเป็นคนเดียวที่ครูจำได้ว่าตีต้องตี
เยอะเยอะหลายหลายคนใน ภาพที่มันเป็นส่วนใหญ่มันก็เป็นเด็ก อะไรอะ ชอบรังแกเพื่อนชอบเนี่ยนะ
อื ม
ก็ตีมันสอนมันน่ะ ตีด้วยการสอน
ไม่ได้ตีให้เจ็บตีให้จำ
ไม่
<laughs> ตีให้จำ
เนี่ยพวกนี้ก็ช่วยกัน
<laughs> หาเพื่อนหาเพื่อน
ทวัฒ
เออ
ไอ้ตอนที่เรามาตอนนั้นทวัฒยังไม่มาพีระมาแล้ว
ครับครับ
ทวัฒมาทีหลัง
ครูครับตอนผมอยู่มสอง
รุ่นครูเนี่ยนะครูเป็นฝ่ายปกครองอาจารย์สมชาย
อืม
สุวพันธ์อาจารย์ สุพลสุวรรณนพ
สุพลสุวรรณนพ
โอ้โห
พี่พล
โอ้ย
อันนั้นทุกคน <laughs> จำได้เลย
รุ่นนั้นนะอาจารย์โอฬารมีศักดิ์
อืมอืม
รุ่นนั้นนะมีอะไรนะพี่สุพลนั้นยืนด่า สมชายไอ้หมูหิน
<laughs>
มึงอยู่ที่ไหนมึงเกเรที่ไหนสมชาย บอกไป อยู่โต๊ะสนุก ไอ้สมชาย
ต้องสนุก
นี่เอาเงินกองกลางไป อนวัฒน์ สมชายอนวัฒน์โอฬารไปเล่นสนุกกันนะ ไปเล่นสนุกโต๊ะสนุก
เพื่อดักจับนักเรียนอย่างเงี้ย
เล่นก่อนเพราะมันเห็นครูเล่นมันก็ไม่กล้าเล่น ตอนหลังเราก็นึกขึ้นได้ว่ามันก็อยากเล่นนะจริงๆมันก็ไม่เสียหายเสีย
เออ
เรื่องมึงใส่ชุดสก
อืม
ก็เลยไปตกลงกับเจ้าของโต๊ะว่า ให้เอาเสื้อยืดไปทิ้งไว้ให้จำนวนหนึ่ง
อืม
บอกถ้าเด็กสวนกุหลาบมานะให้มันเปลี่ยนเสื้อซะ
อืมเพราะต้องถือเป็นกีฬาใช่ไหมก็เป็นกีฬา
ให้มันเปลี่ยนเสื้อซะแล้วให้มันเล่น
อืม
นั่นแหละตอนนั้นเราก็เลยมีความสุขกับการได้ไปเล่น
ก็แก้ปัญหาง่ายมากเลยก็แทนที่จะใส่ชุดนักเรียนก็เปลี่ยนเสื้อยืดซะ
เสีย
เออ
เราแก้วิธีนั้นแล้วก็เรียกมันว่ามึงไปเล่น มึงอย่าให้เขาว่าเป็น จิโก
อืม
ภาพของคนเล่นสนุกเนี่ยจากไอ้คนที่เล่นทั่วไป ใส่รองเท้าแตะ
อืม
ที่บุรี
อืม กินเหล้าเออ
ปาก ปากภาพดีๆแทงสนุกภาพมันไม่สวยสวัสดีครับ
ปากข้าวบุหรี่แทงนก สวัสดีครับ
เธอไม่ค่อยชอบรับโทรศัพท์เลย
พี่ไม่ได้โทร
โอ้
พี่ พี่ มาตรวจดูได้
ฉันไม่พูดวันนี้
มาตรวจได้เลย
พูดวันอื่นพูดวันอื่น
ไม่ใช่ ดูว่าภาพที่
ของที่ระลึกสำหรับงานนี้เท่านั้นไม่ใช่ของปีใหม่
ล่าสุด เนี่ย
ยาค่ะยากินได้
ไปให้ครูก็คุยกันไปก่อนเดี๋ยวเรามา สวัสดีครับ <laughs> ก็มีไม่ทราบครูไม่ได้เอามาถ้ามีครูมาก็ปิด
ไม่ได้เอามาไม่ได้เอามา
สวัสดีครับ
ดีค่ะ แต่ว่ามี
พี่ออดแกโซ
พระแล้วแกจะไป
ลูกยังไม่ปิดเลยนะลูกเรียน
ยังลูกเรียนอยู่ครับ
อะไรอีกอ่ะ
มา ถ่ายรูปแก้วมาแก้วมาแก้วมา
เอาแก้วมาอีก เอามามามา
แก้วมาแก้วมาถ่ายรูปครู
มามา มามาฉันก็ตรงนี้เหรอแยกอยู่นี่แหละ
แก้วมา โอ้โหนี่ดูซิกำลังทันสมัยเลยเนี่ย
เออตรงนี้สวย ตรงนี้สวยตรงนี้สวย
สามคนครับอาจารย์เดี๋ยวนั่งนี้ก็ได้ครับ
เอามานั่ง
วันนี้คุณครูเก่าครับคุณครูเก่ามาทานข้าวกันนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ทานเลยทานเลยอิ่มแล้วเที่ยงแล้ว
ครับอาจารย์
มานั่งด้วยกันนี่แหละ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เอาโต๊ะใหม่เลย โต๊ะใหม่เลยก็ได้
เสื้อของพี่ก๊อฟครับ
พวกเรายัง
อ๋อนี่ไง
100
ได้พอดีเลยหนึ่งสองแล้วก็เอาตรงหัวโต๊ะอีกหนึ่ง
110 ครับ พี่ก๊อฟครับอาจารย์
สามคน
เดี๋ยวพวกเรามาอีกอ่ะ
อ๋อเสื้อของก๊อฟ
มันมีชื่อตั้ง14
ใช่ครับ
คน
ก๊อฟครับ
ใช่
110เลย
ก๊อฟ110
ไม่มีแล้วของเราอ่ะ
ไอ้แหวนเลย
แหวนไม่มาแหวนไปโรงพยาบาลแหวนพาไปโรงพยาบาล
เหมือนว่าตรง แผน